อื้อหือไล่แตก
เรียนเรียนจ้ะ
จุ๊บเว้ย
อืม
ไปจะมาถึง
บักม่วง ยำบักม่วง ถาดบักใหญ่ว่าสิหมดหรือบ่หมด กินนำกันพี่น้อง
จำจานไหน
อืม
หาด หกสิบบาท
เสียว
ไม่กินบ่จ้ะ
กิน มื้อนั้นเฮ็ดหน่อยโพดเนาะ
อืม
มื้อนี้เฮ็ดเต็มที่เลย
เบิด
อันนั้นมื้อ
มื้อนั้นกินสามคำหนึ่ง หมด
อืม
ไปเลยก็
ใส่ปลาแดกพร้อมบ่
แม่ความ ตัวหน่อย ไม่แดกไม่ล่ะจับไป ไม่แดกยังล่ะ
อุ้ย บ่มา
อืม แซ่บสม กินสม อืม
ไอ้เรื่องหัวของมีมีมีสิว่า เออสิบ่ได้ยินได้
กินแล้วก็ฟ้าวไปเข้าห้องน้ำ ระบาย อย่าระบาย
มือเขาใส่กินน้ำพร้อมนะ
ซดน้ำพร้อม
เออแม่แป้งพอแป้ง
เดินแม่มากินตำบักม่วง
ไปไปเลย
เออตำบักม่วงเออบักม่วง
ตัวม่วงไป
กินแล้วเราไป
หืม
บักจอยไปหน้าบ่
อืม
อืม มันส่วนข่อยอยู่ว่า
อืม
มันส่วนไปหาเห็ด
ยุ่งหลาย
เห็ดหน้าไหมมันขมมันสาง
ว่าเพื่อ
หน้าหลายยุ่งหลาย
อืมส่วนไปหาเก็บเห็ด
มันเคยในด่วนดิ
เฮ็ดหยัง
เห็ดขมน้ำทาง หน้ายุค่าไหม
อ๋อดูข้า
มึงบอกให้ว่ามึง
เริ่มให้ออกมันเดือดเห็ดมาปน
เขามึงดอก
ถ้าไปหาเห็ดมันหน่อย
ต้องจอยบ้าๆไปเรื่อง กับว่ามันไข่เลือดออกเลยเหรอ เนาะ ยุ่งหลายปะเนี่ย
ให้มันต้องให้ไป มันอะไร
ฮะ
เมื่ออะไรสามดอก
โอ้ คน ไปหลาย
แต่ไปหน้าเอานะ
อืม แม่งวันหลายฝนตก
มันแดดออก ยังมันอะไร ซึ่งมันมาหลายสี่คน ยกโต๊ะ
อืม ถ้าจะไปส่งของเนาะ
ผู้ใด
ส่งตัว
อืม มาหลายครับ
ปานโจร
สมัยแต่ก่อนนี่มีส่งสองคนนั่นแหล้ว
อืมไปหน่อยเฮ็ดตะกี้
ปานโจรว่ะ
สองคน
เราแก้มันก็ได้
เจ้าเจ้าบ่พอ
หึ
พูดถือกระเป๋าเส้นเจ้าอ่ะ
เป็นแม่นหรือมั้ง
บ้านโคกสว่างใส่จ้ะ
ก็คือว่าทางมุกดาหารบอกว่า
ข้างอำนาจแม่นน่ะ
อืม
หึ
นี่ก็บอกไปข้างอำนาจเด้อ
เดินทางกันมาพี่
อืม
แล้วว่าทางอำนาจบ่แม่นบ่
ข้างอำนาจเด้อล่ะมันโคกสว่าง
นั่งนานบ่ บ่แล้ว
<laughs> หมดใจ
บ่รู้จัก
คนมาอยู่บ้านยังเจอจ้าเลย กินแม่
แซ่บ
พร้อมมันกินเบิดนั่นมันยังเบิด
เฮ็ดหลายก็แซ่บเฮ็ดน้อยก็แซ่บคือเก่า
กินไปกินมาก็สิเหลือแต่ฐานอ่ะ
อืม
ตำบักหุ่งกับว่าบ่แซ่บนั่งน้อยๆตัวก็เหี้ย
อืม
ตำบักม่วงก็สิว่าบ่แซ่บอีก
อืม
อืม
ตำบักหุ่งอยู่หน้าให้กันเด้ เม็ดมันจะเบิดตอนตอดจู ฮัลโหล
แซ่บบ่บาน
แล้วครับ
บอนแซ่บจนว่าปากบ่เว้าครับ
เรียกว่าสิมากินเด้
อืม
บ่กินดอกเก็บทอง
โอ้ยกินข้าวปุ้นเมื่อกี้ ข้อยไปโลตัสแซ่บท้องว่าซั่นข้อยใส่พริกหลายโพด
โอ้ปุ่นอยู่หั่น
อืม
เอาแล้วเผ็ดเผ็ด
คือจังเขาซื้อมาจอยจำเองเนาะ พอเลย
เผ็ดคัก จนว่าข้อยแสบท้องแหม
ปรุงเอง
พริกก็ไม่ข้าง
โลละร้อย
เก้าสิบ ก็เก้าสิบ
อืม
เจ็บแรง เอาขึ้นมากิน คืออะไรแล้วที่บ้าน อืมประมาณคืออะไรมันจะ
เป็นไข่
มันเป็นไข่
หอมเลยเนาะพริกวะหัวเองตอนนี้
อืมก็
พริกวะ ก็ขัวมันเป็นขัว อืม ขัวใช้มือ ปืนมาขัวอันขัวแก๊สขยันใหม่ก่อนสุก
กูพูดแล้ว เตามันก็บ่ได้ดังไปตั้งงาน
อ้วนเอาลวดนี่ออกมาเฮ้ย
เอาลวดออกเนาะ
ฮะ
ลวดออกมันแดดก็ยังสิซัก
เอาลวดออกก่อนนะ
เออ
ซักเก็บไว้
ไว้เฮ็ดผ้าห่มเพิ่นเลย
อืม
ยังเขาเอิ้นยัง
ประมาณ
เอา
ม่านเพิ่นน้อย ผ้าปูโซฟาเอาไว้ปูโซฟาเลยพ่อ
อืมเอาไปคลุมโซฟาก็ได้ ไปคุ้มที่นอน
เขียดข้าวเมาที่เขียดข้าวเมาปะ ตาข้าวเมา เขียดตัวเอง ไอ้โง่อย่าโง่ตาโป
เบิ่งพี่น้องเบิดซ้ำ มันยังไหนมาเบิ่ง
ฮะ
ก็สิเหลือแต่ลาย
กินได้กินได้ เอาอยากกินแต่กินรส
เบิ่งสิ
โอ้แห้งระบาย
ยังดีตัว
แห้งอันลดความอ้วนไล่ไขมัน
ก็ดิ เออก็ดิกินยาระบายยา
ฉันเฮ้ยถอนรวม ไว้นี่รถ ช่วยกันยังเนาะ มันมาถึงขันหนึ่งใช่
ไปส่งเมืองวันอืม น้ำกิ๊บ
เอาหัวหน้าไฟเป็นพูดไหมนะ
ไม่เกี่ยว อยู่ที่เลือก บ่ว่าแต่อยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านป้าก็มีแกงแมงวันเนาะแต่ว่าเปิดนี่มาปึ๊บบัด
วัดหลายฝนมันตก
หน้าฝน
หมดล่ะ ในพริบตา นึกว่าสิบ่หมด เกลี้ยงตับ โอ้โห แซ่บคัก
เยอะจะใช่
อืม โอเคครับผมครับที่ติดตามแมมลิ สวัสดีครับ